สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนา พาพี่น้องมาเบิง ลักษณะมันสำปะหลังที่บ่น่าปลูกครับ บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับพี่น้อง ลำต้นใหญ่ครับ เปรียบกับมือผมเด้อครับนี่ลำต้นนี่ใหญ่แฮงครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือผมนี่หลาย ใหญ่หลายแฮงครับพี่น้องเปรียบกับหัวแม่มือผม แล้วก็ตาเพิ่นรู้สึกว่าจะห่างครับห่างแฮงครับ นี่พี่น้องเบิ่งติแต่ว่าลำต้นนี่ใหญ่คักแล้วล่ะครับ ลักษณะใบเด้อบาดนี้ลักษณะใบครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ตรงโคนก้านใบครับ มี อมชมพู นิดหนึ่งครับ นี่ส่วนท้องก้านเพิ่น ก็จะเป็นสีเขียวครับ สีเขียว ตลอดเลยครับ อ่าแต่ส่วนหลังเด้อบาดนี้ส่วนหลังก้านใบครับ หลังออกจากโคน ก้านใบเพิ่น ออกมานิดนึงก็จะเป็นสีเขียว สีเขียว มาตลอดครับ นี่จะมาถึง ช่วงปลาย ช่วงปลายๆครับพี่น้องจะมาหาใบนี่ จังจะเป็นสีชมพูครับ แต่ว่าตาห่างครับพี่น้อง เห็นบ่น่าจะเห็นอยู่เนาะครับเนาะ ลำต้นนี่สูงแฮงครับ สูงหลายครับพี่น้อง พูดแล้วครับประมาณอยู่ที่ สามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ คงจะเห็นอยู่เนาะครับเนาะพูดน่ะสูงแฮงครับ สูงหลาย สำหรับสายพันธุ์นี้ ครับ สายพันธุ์นี้ผมเห็นอยู่ ตามแปลงผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังครับ จะเห็น อ่าทุกทุกแปลงเลยครับพี่น้องจะปะปนอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับ บอกง่ายๆคือภาษาอีสานพื้นบ้านก็คือมันปนครับ มันปนมาเนาะมันแกมมาครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับพี่น้อง แต่เอามาปลูก อยู่แปลงเดียวกันนี่รู้สึกว่าเพิ่นนี่จะเด่นแฮงกว่าหมู่ครับ เด่นสูงครับ เปรียบเป็นคนก็คือหุ่นสูงนะครับ พี่น้อง เป็นที่สะดุดตาของผู้ที่พบเห็นเนาะครับ ถ้าเป็นคนก็หุ่นสูงแฮงครับ หุ่นสูงยาวเข้าดี อ่าเท่าที่ผมเห็น สำหรับมันลักษณะจังซี่ครับ หัวจะบ่ค่อยดีครับ พี่น้อง คือหัวนี่บ่สมลำต้นครับ หัวนี่น้อยครับ พี่น้องหัวน้อยแฮงครับบ่สมกับลำต้นเพิ่นลำต้นใหญ่ครับเงาใหญ่โคนใหญ่แต่หัวนี่น้อยครับ พี่น้องเอ้ยบอกง่ายๆก็คือใหญ่บ่ติดทหารนั่นนะครับ พี่น้อง เอามาเบิ่งพี่น้องบาดนี้ว่ามันสิแม่นคือผมว่าบ่ครับ ลักษณะมัน ที่มีรูปร่างแนวนี้ครับ นี่ผมจะโกยหัวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อครับ นี่คือหัว หัวจะออกมาเป็นสีนี่ครับพี่น้อง หัวออกสีชมพูเลยครับ เห็นบ่เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งนี่ นี่ผมแคะออกให้เบิ่งนี่เป็นหัวสีชมพูครับ เปลือกนอกมันจะหัวสีชมพูครับพี่น้อง หัวบ่ใหญ่ครับ แล้วก็จะบ่ยาวปานใดหรอกครับพี่น้องนี่ครับ สั้นๆโครอดอกนี่บ่ยาวแฮงปานใดครับเนี่ยสุดแล้ว มาซ้ำนี่ก็สุดแล้วครับนี่ อ่า ประมาณอยู่ ถ้าผมคืบมือก็จะคืบกว่าๆคืบกว่าๆนี่ก็มั้งเขาโค่นเงาเพิ่นนั่นแหละสุดแล้วนี่ครับ นี่คือหัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาทั้งพี่มีบ่ แล้วนี่ก็มาอีกหัวหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวโกยพี่น้องเขาเบิ่งทั้งพี่ก่อนเป็นจังไดครับ ลักษณะ มีหัวบ่ โอ้ย มีจักหัวเนาะพี่น้องเอ้ยครับ นี่หัวมันก็บ่สมกับลำต้นนะครับ นี่หัวนี่ อ่าใหญ่ก็จริงอยู่ อยู่อยู่โคนนี่ก็บ่น้อยแฮงปานใดก็ใหญ่อยู่ครับนี่ แต่มันบ่สมนะครับนี่หัวสวยๆมาเลยครับบัดนี้สวยๆมาเลยเนี่ยมาสุดแล้วครับอยู่นี่นี่สุดอยู่ตรงนี้เลยอยู่ปลายนิ้วผมนี่อ่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณอยู่สองคืบครับนี่ครับ นี่สองคืบครับ หัวที่สองเดี๋ยวมาเบิ่งหัวที่สามบาดหัวที่สามเป็นจังไดเอาก็ต้องขออภัยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับบ่มีตากล้องถ่ายให้ครับพี่น้องถ่ายเองวัดเองเลยอาจจะภาพอาจจะบ่นิ่งแหน่จักหน่อยครับก็ต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้อง นี่หัวที่สามครับ เอาเบื้องด้านนี้เบื้องเดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่ออกก่อนครับมันเกะกะนะครับ มันบังกล้องย่านพี่น้องเห็นบ่ชัดครับ ผมก็จะพยายามคอยบ่ให้ภาพอ่าสะเทือนแห้งนะครับ พี่น้องครับ ด้านนี้มีบ่บาดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ออกทางนี้อีกก่อนครับพี่น้อง มันบังกล้องครับมีสามหัว เดี๋ยวหัวที่สี่มีบ่ เท่าที่ผมเห็นมาเด้อพี่น้อง ลักษณะมันจั่งซี้ ทุกแปลงเลยครับ ที่ได้เบิ่งหัวนำเพิ่นน่ะ มันจะบ่สมนะครับ บ่สมดุลกับ กับลำต้นใหญ่ครับ เอาไปปลูกในแปลงนี่ก็เพิ่นนี่ล่ะครับ จะกินอาหารดึงดูดไปก่อนหมู่เลย เพื่อไปสร้างลำต้น สร้างให้ลำต้นของเพิ่นนี่ใหญ่สมบูรณ์ครับ และบ่ค่อยมีหัวบาดนี้ครับ บ่ลงหัวเลยครับ ถึงแม้ว่าเอาไปปลูกปะปนกับสายพันธุ์อื่น อ่า อย่างเช่นระยองเจ็ดสอง หรือว่าแปดหนึ่งจั่งซี้ครับ อ่า แต่ผลผลิตเพิ่นนี่จะสู้เขาบ่ได้ครับ จะสู้พวกแปดหนึ่งบ่ได้ครับ พูดถึงผลผลิตของหัวมันครับ แต่ลำต้นนี่เพิ่นนี่เป็นหนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้อง ใหญ่แฮงกว่าหมู่เลย ใหญ่กว่าพวกแปดหนึ่ง ใหญ่กว่าเจ็ดสองครับ ลำต้นมีความสมบูรณ์แฮงครับ แต่ผลผลิตทางหัวนี่จะสู้เขาบ่ได้ครับ บอกง่ายๆว่าคือสู้เป็นรองเขานะครับพี่น้องเนี่ย เบิดแล้วเด้พี่น้องครับ นี่ผมโยกให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งเด้อ ผมโยกเบิ่งตอนเนี่ยครับ นี่โยกให้เบิ่งนะ มันเบิดแล้วครับพี่น้องหัวมันครับ มีอยู่แค่นี่มีอยู่สามหัว สี่หัวเองครับ แล้วก็หัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง บ่ บ่สมกับลำต้นเลยครับ นี่เบิดแล้วครับพี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับ นี่มีแค่นี้ครับเนี่ย หัวน้อยๆครับ แล้วก็บ่ดก บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับพี่น้อง แต่ลำต้นเพิ่นนี่คักเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องบางคนอาจจะเคยเห็นอยู่ อ่า ลักษณะจั่งซี้เนาะครับ แต่ผมลุงสอนเองบ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเห็นลักษณะจั่งซี้ก็อย่าสิไปจูบไปเจ้าใส่เด้อครับ มันลักษณะแนวนี้ คือผลผลิตนี่จะบ่ดี แต่ถ้าปลูกไปนานๆอาจจะหัวใหญ่อยู่ครับ แต่สิมาเฮ็ดมันระยะสั้นนี่ ผมว่าบ่น่าปลูกครับ สำหรับสายพันธุ์นี่ บ่ตอบโจทย์ครับพี่น้อง ลำต้นนี่สูงคัก ประมาณสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบครับ ถ้าเอาไปเฮ็ดพันธุ์ว่าซั่นก็จะพูนแล้วครับพี่น้อง ได้อยู่ประมาณแปดถึงสิบท่อนครับ ถ้าตัดอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซนครับ จะได้อยู่แปดถึงสิบท่อนนี่สบายเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นมีความยาวความสูงแฮงครับ สำหรับมัน อ่า สายพันธุ์นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งออกบ่ว่าเป็นสายพันธุ์หยังบาดนี้ครับ นี่ล่ะพี่น้อง มันที่บ่น่าปลูก ที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ จะมีแทบทุกแปลงเลยครับ ลักษณะมันจั่งซี้ ถ้าพี่น้องเห็นลักษณะจั่งซี้ก็อย่า อ่า ไปจูบไปเจ้าใส่เด้อครับ เป็นไปได้ก็บ่ควรจะเอามาปลูกครับพี่น้อง เพราะว่า อ่า เมื่อปลูกไปแล้วมันจะเสียเวลาครับ อ่า ควรจะหาพันธุ์มันที่ว่า อ่า มันดีกว่านี้ครับพี่น้องครับ ก็มีหลายๆสายพันธุ์อยู่ครับพี่น้องที่จะดีกว่านี้ ก็จะมี อ่า แปดหนึ่งเนาะครับ แปดหนึ่งเนี่ยก็จะให้หัวดก หัวใหญ่ หัวยาวครับพี่น้อง ผลผลิตดี แป้งดีครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นระยองเจ็ดสองครับ ระยองเจ็ดสองนี่ก็หัว อ่า ผลผลิตให้เท่าๆกันกับแปดหนึ่งครับพี่น้อง แต่ระยองเจ็ดสองนี่ข้อดีเพิ่นจะต้านโรคแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ปลูกมันนาครับ ปลูกเป็นมันแล้ง นี่คือใบเพิ่น อ่า บ่ค่อยมีใบหยิกครับ บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ ใบด่างนี่บ่ค่อยมีครับ มีก็ส่วนน้อยครับพี่น้อง สำหรับ อ่า สายพันธุ์ระยองเจ็ดสองครับพี่น้อง อ่า แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังครับพี่น้อง อ่า มันที่ผมพามาเบิ่งมื้อนี้ครับ เอาถ้าเป็นไปได้ก็พี่น้องก็หลีกเลี่ยงเด้อครับพี่น้อง ถ้าเห็นสูงๆจั่งซี้ก็อย่าสิไปจูบไปเจ้ามาใส่ครับพี่น้อง อย่าจะเอามาปลูกครับพี่น้อง มันสายพันธุ์นี้ครับ นี่ล่ะลักษณะมันที่บ่น่าปลูกครับพี่น้อง ลำมันลำต้นนี่ใหญ่ครับ ใหญ่แฮงครับ นี่ล่ะเพิ่นจั่งว่าใหญ่บ่ติดทหารครับพี่น้อง สำหรับสายพันธุ์นี่ เอาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ครับ เอาขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่มันทุกท่านทุกคนครับ เอาสู้ๆครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ